อนาถบิณฑิกเศรษฐีจนหมดแล้วเทวดาตนนี้ไปเอาเงินคืนมาให้50กว่าโกฏแล้วก็มาขอโทษเรื่องนี้พูดแล้วมันก็เหมือนเลื่อนลอยเหมือนนิยายปลำปาแต่อยากเล่าเรื่องจริงๆให้ฟังก็ได้ เรื่องจริงๆให้ฟังก็ได้มันเหมือนกับเรื่องนี้จริงๆเดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตอยู่ถ้าท่านไปที่จังหวัดหนองคาย นั่งรถผ่านจังหวัดอุดรบ้าน ยังไม่ถึงบ้านหนองสองห้อง แต่จะเป็นอีกบ้านหนึ่งเรียกบ้านน้ำสวยจะมีบ้านหลังเขียวๆอยู่ทางซ้ายมือเขาจะเขียนป้ายว่าห้างหุ้นส่วนธรรมเจริญ คนนี้เป็นคนเคารพบูชาศาสนามากเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบทำแต่บุญพอใจในธรรมตั้งชื่อร้านตนเองห้างหุ้นส่วนธรรมเจริญ ถ้าพูดถึงบุญแล้วแกทำไม่รู้จักเบื่อจากไหนตอนหลังมาแกเจ๊งจน ถูกเขาโกงหมด เถ้าแก่แสน นอนร้องไห้เขาจะมายึดเป็นหนี้ธนาคารอยู่5 ล้าน นอนร้องไห้เลยแหมเราเนี่ยอุตส่าห์ทำบุญทำทานบุญก็ไม่ช่วยหมดเงินหลายล้านตั้งแต่ทำบุญก็นอนร้องไห้ เพราะว่าถูกโกงหมดเข้าหุ้นกับใคร วันนั้นแกอธิษฐานใจว่าสาธุถ้าหากในโลกนี้มีพระอริยเจ้า ขอให้มาสู่บ้านข้าพเจ้าภายใน7 วัน ข้าพเจ้าจะถามว่าบาปมีจริงไหมบุญมีจริงไหมถ้าเข้าใจแล้วจะเลิกเพราะทำบุญมามากทำไมบุญไม่ช่วยมันจึงยากจึงจน พอดีแกอธิษฐานใจวันนั้นมันบังเอิญอาตมาไปแสดงธรรมในคุกจังหวัดหนองคายกับลูกศิษย์ฝรั่งชาวออสเตรเลียเป็นพ่อขาวแต่พายย่ามตามหลัง บังเอิญนั่งรถมาฝรั่งไข้ลูกศิษย์ไข้ ไข้ก็เลยนึกถึงเนี่ยโยมแสนแกเป็นคนอุปถัมภ์พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ขาดพาลูกศิษย์ฝรั่งลงตรงนี้เพื่อจะได้รักษา ลงก็ไปถึงในบ้านนะแกวิ่งออกมาดีใจเอ้ยพระอริยเจ้ามาแล้วอาตมาบอกว่าเจ้าเป็นบ้าบอก อยู่ดีๆมาตั้งอาตมาเป็นพระอริยเจ้าอย่างไร นึกอย่างไรมาว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้าแกก็เล่าของแกไปบอกอธิษฐานใจอย่างนี้ เจ้าบอกอธิษฐานค่อยก็สิมาวันนี้ตั้งใจจะมา ไม่เกี่ยวกันกับความเป็นพระอริยเจ้าหลังจากนั้นแกก็มาใกล้ๆโอ้ยบอกเลขให้แน่ท่าน มาบอกเลขให้ท้อ <laughs> บอกไว้ให้หน่อยเป็นพระอริยเจ้า อาตมาก็บอกว่าพระอริยเจ้าอะไรท่านจะบอกเลขบอกหวยถ้าพระอริยเจ้าท่านมาที่นี่ท่านก็ไม่บอกนั่นไม่ใช่วิสัยของท่านมันเป็นมหาศีลท่านเว้นขาดจากการกระทำเช่นนี้ดีพระอย่างอาตมาพระปุถุชนมันไม่รู้จักก็บอกไม่ได้ หลังจากนั้นก็เลยว่าเป็นอย่างไรแกก็เล่าให้ฟัง คืนนั้นอาตมาบอกว่าไม่ต้องนอน ไปขึ้นชั้น3ไปทำอะไรจะบอกวิธีให้มันระงับดับทุกข์ทำนั่งสมาธิ คืนนั้นพานั่งสมาธิยันสว่างเจริญอานาปานสติมันจะได้อะไรแกบอกไม่ได้อะไรก็ช่างหัวมันได้นั่งสมาธิให้ดูลมหายใจเข้าออกยันสว่างเลย ไม่ให้ถาม พอจบตอนเช้าแกบอกว่าอาตมาถามว่าเป็นยังไง โยมทำบุญมานี่มากไหม ประมาณสัก3 ล้านแกบอก ที่ให้ทานมาถ้ารวมกันแล้วประมาณสัก3 ล้านคนบ้านนอกจนๆอย่างผมเนี่ยเงิน3 ล้านที่ทำบุญกับนั่งคืนนี้ยันสว่างอันไหนมันยากกว่ากันอันนี้ยากแกว่าอย่างนี้ เพราะเหตุนั้นอันนี้จึงดีกว่าอัน3 ล้าน ถ้าทำอย่างนี้ไปอีกสัก3 ปีจะเป็นอย่างไรเอางี้นะ อธิษฐานใจให้ดีๆทางออกของชาวพุทธไม่มีการอ้อนวอน ไม่มีการอ้อนวอนชาวพุทธที่ตั้งมั่นในธรรมแล้วจะไม่อ้อนวอนเทวดาฟ้าดินที่ไหนแต่จะอธิษฐานใจด้วยความดี เล่าให้ฟังว่ามหาชนก พระโพธิสัตว์ของเรา เรือแตกอยู่ในกลางทะเล คนทั้งหลายร้องไห้ระงมไปหมดเลยอ้อนวอนหาคุณพ่อคุณแม่เทวดาฟ้าดินพระอินทร์พรหมยมยักษ์มาช่วย ลูกช้างแน่ๆตัวนี้เรือแตก พระโพธิสัตว์ไม่อ้อนวอนเทวดาตนใดเลย ทำอย่างไร เอาข้าวมากินเอาอาหารมากินเอาน้ำมันเนยมาเทราดตนเองเรือจมลงปีนขึ้นเสากระโดงอธิษฐานใจ สาธุถ้าหากว่าคุณงามความดีที่เราได้กระทำมาถ้าคุณงามความดีที่ดีพอ ก็ขอให้คุณงามความดีนี้คุ้มครองอย่าให้เราตายในทะเล ถ้าหากคุณงามความดีไม่พอทำคุณงามความดีมาไม่พอให้มันตายไปเลยตายแล้วจะได้เกิดใหม่มาทำคุณงามความดีอีกให้มันพอ เดี๋ยวนี้ถ้าดีไม่พอตายโลดพูดอย่างเนี้ย หลังจากนั้นเรือก็จมลงจมลงพวกที่ร้องห่มร้องไห้อ้อนวอนเทวดาก็ถูก จระเข้กินบ้างปลากินบ้างในที่สุดเรือก็จมลงมหาโพธิสัตว์อยู่ยอดเสากระโดงหลังจากนั้นก็อธิษฐานจิตครั้งสุดท้ายว่าถ้าไม่ดีจริงคุณงามความดีที่ทำมาไม่พอก็จงตายในทะเลเสียเถิด ถ้าหากยังมีคุณงามความดีขอความดีนั้นคุ้มครองโดดลงไปในทะเลเกาะขอนลอยในแม่น้ำ7 วัน 7 คืนคลื่นสงบปลาเต่าจระเข้ตรงนี้ก็ไม่กินมันคงจะกินพวกนั้นอิ่มหมดแล้วมันไม่หิว มันก็เลยไม่ต้องกิน มันไม่ตายเพราะนั้นทางออกของชาวพุทธที่เข้าถึงธรรมไม่ใช่ไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนจงอ้อนวอนคุณงามความดีว่าพอหรือยัง ไม่ดีให้มันตาย ไม่ตายให้มันดีถ้ามันไม่ตายแล้วให้มันเหลือไว้ให้มันดี เอาอย่างนี้นั่งสมาธิปั๊บก็เสกคาถาว่าไม่ดีให้มันตาย ไม่ตายให้มันดี ไม่ถึง2 ชั่วโมงจะไม่พลิกไปไหนว่าอย่างนี้ลองดู ถ้าอย่างนี้ไม่นานนักก็จะเก่ง เพราะฉะนั้น ทางออกอาตมาก็บอกว่าโยมแสนนะให้อธิษฐานใจถ้าทำดีมามากแล้วคุณงามความดีอาจจะเป็นเม็ดเป็นหน่วยไม่ต้องร้องห่มร้องไห้เขาจะยึดบ้านยึดช่องเขาไปเถอะไม่ได้หามาจากท้องพ่อท้องแม่เกิดมามีแต่ตัว ให้เตรียมตัวไว้หลังจากนั้นอาตมาก็กลับมา แกก็ทำสมาธิภาวนาไป จะถึงวันหวยออกฝันเห็นเด็กร้องไห้เอามือกำแก้มมาร้องไห้มึงร้องไห้ทำไมมันบอกว่าเจ็บแก้มนี่มาดู แกะมือออกมาเห็นเลขอยู่ในแก้มเด็ก ไม่บอกใครเลยเกิดมายังไม่เคยซื้อหวย แต่ก่อนนั้นไม่ซื้อแกไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนัน วันนี้มีเท่าไหร่ไปซื้อหมด เมียก็ไม่บอก ไปซื้อเสร็จก็มานอน แกว ลูกสาวเขาเห็นแต่พ่อร้องไห้ เมียก็เลยบอกลูกสาวคนสุดท้องคนเล็กว่าลูก พ่อมีแต่ร้องไห้ ลูกคนไหนก็ไม่เหลียวแลพ่อเลยเธอไปเอากางเกงพ่อเอาผ้าพ่อไปซักหน่อยสิ ยังไงก็พ่อของเรานี่แหละเมียแกบอก ลูกสาวคนเล็กก็เอากางเกงไปซัก ไปเปิดกระเป๋าพ่อ กระเป๋าหลังพ่อกูมีเงินกี่บาทนอแต่ร้องไห้เปิดมาไม่มีเงินสักบาทไปเห็นโพยหวย ก็บอกฮีแม่พ่อซื้อหวย พ่อก็ลุกขึ้นวิ่งไล่แย่งลูกเอามามึงจะไปบอกแม่มึงนะเดี๋ยวแม่ด่ากูคนนี้ แม่ก็ ถามลูกว่าเขาซื้อตัวไหน ลูกก็บอกเอาเถอะอย่าไปซ้ำเติมพ่อเลยเขาซื้อไปแล้วเขาไม่มีทางเลือกเขาอาจจะเป็นไปแม่ก็ดอดไปซื้ออีกลูกก็ดอดไปปรากฏว่าเขาถูกหวยกันไปได้1,900,000 บาท ธนาคารไม่กล้ายึด เหมือนกับเทวดามาช่วยนั่นแหละคนในศีลในธรรมหลังจากนั้นที่ดินตามสองข้างทางทางไปจังหวัดหนองคายเถ้าแก่แสนเป็นคนมีศีลมีธรรม ขายโรงสีเขามาซื้อแต่เสร็จแล้วเขาไม่เอาเงินให้ เขาบอกว่าแกไม่ฟ้องหรอกแกคนธรรมะธรรมโมเอานาที่มันไม่ดีไม่มีราคาเนี่ยให้ เป็นหนี้ 60,000 เอาพื้นดินให้พื้นหนึ่งไปหาขาย 5,000 ไม่มีใครซื้อตาแสนก็ถือไว้พอถึงช่วงนี้สะพานข้ามน้ำโขงเกิดขึ้นที่ตาแสนขายที่ละ20 ล้าน30 ล้านเหมือนทรัพย์ในดินที่มันถูกจมหายไปนั้นมันกลับคืนมาพวกนี้ถูกโกงอะไรต่างๆแกได้คืนมารวยไปหมด อันนี้เล่าให้ฟังว่าเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องอริยญาณธรรมเรื่องเทวดาฟ้าดินต้องมองกันหลายแง่หลายมุมที่จะเข้าใจ